เราจะเริ่มจากการนั่งประกบฝ่าเท้านะคะ เปิดฝ่าเท้าออกค่ะ เหมือนเปิดหนังสือนะคะ แล้วนั่งขยับเข่าขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ค่ะ สัก 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ เพื่อคลายข้อต่อสะโพกก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกนะคะ วันนี้เราจะโฟกัสในเรื่องของการเปิด hips นะคะ หรือว่า hips opening นั่นเองค่ะ เพื่อคืนการไหลเวียนไปที่ข้อต่อสะโพก จะทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ จากนั้นค่ะ เดินเท้าไปด้านหน้านะคะ ผลักเท้าไปไกลๆก่อนค่ะ แล้วยืดมือมาด้านหน้านะคะ คว่ำเป็นรูปถ้วยไว้ ถ้ามันยังรู้สึกตึงๆ ก้มไม่ได้ให้อยู่ใน step แรกก่อนนะคะ ค่อยๆไปทีละ step นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ อยู่ใน option ที่ 1 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ ได้แล้วค่อยไปต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับร่างกาย รู้สึกว่าข้อต่อมันคลายแล้วนะคะ ลองขยับมือไปด้านหน้าค่ะ ทุกครั้งที่หายใจเข้านะคะ เดินมือไปข้างหน้า หายใจออกค่อยๆ งอข้อศอกหรือลดหน้าท้องลงมาที่พื้นแบบนี้ค่ะ ไปทีละ step นะคะ ถ้าไหวแล้วค่อยวางข้อศอก วางข้อศอกแล้วรู้สึกตึงกลับขึ้นไปใหม่ค่ะ เหยียดข้อศอกให้ตึงไว้นะคะ เป็นการผ่อน แล้วใช้เวลาอยู่ในอาสนะสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะเดินมือกลับเข้ามานะคะ แล้วมาที่ท่า All Position ค่ะ แล้วเปิดเข่าออกกว้างๆนะคะ ถอยก้นไปด้านหลัง มาที่ Child Pose นี่แหละค่ะ แต่เป็นการเปิดสะโพกนะคะ แล้วค้างท่าไว้สัก 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ ถือว่าเป็นการวอร์มก่อนที่เราจะเริ่มฝึกนะคะ ซึ่งการวอร์มอาจจะเป็นการวอร์มนิ่งๆ แล้วค้างท่าไว้ หรืออาจจะเป็นการค้างท่าไว้ในแบบหยินก็ถือว่าเป็นการวอร์มได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบการฝึกมันจะมีหลากหลาย ให้เราค่อยๆพยายามเรียนรู้ไปนะคะ จากนั้นค่ะเดินมือกลับเข้ามานะคะ แล้วเดินเข่ามาไว้ center ตรงกลางเหมือนเดิม ตั้งส้นเท้านะคะ ยกเข่าลอย พร้อมที่จะเริ่มฝึกแล้วนะคะ เหยียดยืดแนวกระดูกสันหลังยาวๆ อยู่ในท่า downward facing dog ค่ะ ใช้เวลาอยู่ในท่าสัก 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆนะคะ ตามองไปที่ปลายเท้าหรือมองไปที่สะดือได้หมดเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ โฮไว้นะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว อยู่ได้ 5-10 ลมหายใจเลยนะคะ ในช่วงต้นค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่ม เมื่อพร้อมแล้วเตะเท้าขึ้นไปบนเพดานค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดเท้าลงมา เข้าขึ้นไปค่ะ สัก 3 ครั้งพอนะคะ ออกลงมา เข้าครั้งที่ 3 ค่ะ เตะเท้าขึ้นไปสูงๆ แล้วโฮท่าไว้นะคะ 5 ลมหายใจหรือเราอาจจะนับแค่ 10 วิ 20 วิแบบนั้นก็ได้ค่ะ ตามองไปที่ปลายเท้าซ้ายนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วจากนั้นค่ะงอเข่าขวานะคะ เปิดสะโพกขวาขึ้นไปบนเพดานค่ะ นั่นแหละค่ะ มองลอดรักแร้ขวานะคะ ขึ้นไปบนเพดานก็ได้ หรือจะมองลอดรักแร้ซ้ายไปเจอเท้าขวาแบบนั้นก็ได้เช่นกันค่ะ อยู่ในท่านะคะ 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆ ประมาณ 40 วิค่ะ 5 ลมหายใจนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงมันเหนื่อยก็ลดลงมาได้ตามความเหมาะสมของร่างกายค่ะ จากนั้นค่ะก้าวเท้ามาข้างหน้านะคะ ขยับเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ จากนั้นโฮท่าไว้นะคะ พยายามผลักส้นเท้าซ้ายไปด้านหลังเยอะๆ ย่อสะโพกลงมาค่ะ เข่าขวาข้อเท้าขวาขนานกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ตามองไปที่ระหว่างมือเพื่อหาจุดโฟกัสนะคะ เราจะได้อยู่ในท่าได้นานหน่อยค่ะ ครบ 5 ลมแล้วนะคะ ค่อยๆงอข้อศอกวางข้อศอกลงมาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าลงมาแล้วมันตึงกลับขึ้นไปนะคะ ค่อยๆเทสร่างกายไปทีละ step ทีละ step ไม่ไหวกลับไปที่เดิมได้เสมอนะคะ แล้วโฮท่าไว้อีก 5 ลมหายใจค่ะ จากนั้นค่ะวางเข่าซ้ายลงมานะคะ มือขวาผลักเข่าขวาห่างลำตัวค่ะ บิดลำตัวนะคะ แล้วเอี้ยวตัวมองผ่านไหล่ขวาไปด้านหลัง อีก 5 ลมค่ะ ครบแล้วนะคะ พับเข่าซ้ายมาค่ะ มือขวาจับเท้าซ้ายนะคะ ดึงเท้าซ้ายเข้ามาหาลำตัว นั่นแหละค่ะ เน้นการเปิดข้อต่อสะโพกนะคะ หรือว่าสร้าง mobility ให้กับสะโพกนั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะ ก้าวเท้ากลับไปด้านหลังนะคะ เตะเท้าขึ้นไปบนเพดานสูงๆค่ะ หายใจออกลดเท้าลงมา แล้วอาจจะโฮท่าไว้นะคะ หรือไปต่อ ยืดตัวยาวๆไว้ค่ะ จากนั้นค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปด้านซ้ายต่อค่ะ หายใจเข้าเตะเท้าซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกลดเท้าซ้ายลงมา เข้าขึ้นไป ออกลงมา เข้าครั้งที่3ค่ะ เตะเท้าขึ้นไปสูงๆ แล้วโฮไว้นะคะ ตามองไปที่ปลายเท้าขวาค่ะ นั่นแหละค่ะ หายใจแล้วอยู่ในท่านะคะ โฟกัสที่เท้า จากนั้นค่ะ งอเข่านะคะ เปิดสะโพกซ้ายขึ้นไปบนเพดานสูงๆนะคะ ดึงเท้าซ้ายมาที่สะโพกค่ะ เราจะค่อยไปทีละท่านะคะ ท่าละ 5 ลมหายใจหรือ 3 ลมหายใจก็ได้ค่ะสำหรับเบสิกนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วไปต่อค่ะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้านะคะ วางข้างๆมือซ้าย โฮเท้าไว้นะคะ ใช้เวลานี้อยู่ในท่าอีก 5 ลมหายใจ มองไปที่ระหว่างมือนะคะ แล้วลองสังเกตดูก็ได้ค่ะ เวลาที่เราค้างท่านะคะ ว่าด้านไหนตึงมากกว่ากัน เมื่อพร้อมแล้วค่อยๆงอข้อศอก วางข้อศอกทีละข้างลงมานะคะ ยกเข่าขวาลอยไว้ก่อนนะคะ 5 ลมหายใจนะคะ ก่อนที่เราจะวางเข่าลงมา ได้แล้วค่อยๆค่ะ ไปทีละ step นะคะ ถือว่าเป็นการ test ร่างกายไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาปุ๊บแล้วเราหย่อนสะโพกลงมานะคะ หรือว่าวางเข่าเลย บางครั้งร่างกายมันเปลี่ยนเร็วค่ะ มันอาจจะมีอาการเจ็บ อาการตึง อาการปวดตามมานะคะ ไปค่ะ จากนั้นค่ะ พับเข่าขวาเข้ามา มือซ้ายจับที่เท้าขวานะ ดึงเท้ามาหาสะโพกนะคะ แล้วทิ้งสะโพกขวาลงมา เอี้ยวตัวนะคะ บิดไปทางซ้ายนิดนึงค่ะ ครบแล้วมาค่ะ ค่อยๆ support ตัวเองลุกขึ้นมา หายใจเข้าค่ะ เตะเท้าขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกค่ะ ค่อยๆ วางเท้าซ้ายลงมานะคะ แล้วผลักสะโพกไปด้านหลัง ยืดตัวยาวๆไว้นะคะ โฮไว้ในท่า downward facing dog ค่ะ นั่นแหละค่ะ พอเสร็จข้างซ้ายข้างขวานะคะ แล้วเราจะพักยาวหน่อย ก่อนที่เราจะไปเซตที่ 2 ค่ะ จากนั้นค่ะเริ่มค่ะ เซตที่ 2 ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าระหว่างมือนะคะ 1 ลมหายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ มือเท้าสะเอวไว้ หายใจออกทิ้งสะโพกลงมา ทุกครั้งที่หายใจเข้ายืดตัวยืดอก หายใจออกลดสะโพกลงมา ใช้เวลานี้ 5 ลมหายใจนะคะ ไปต่อค่ะ step ที่ 2 นะคะ หายใจเข้าสวิงแขนยกมือขึ้นมา หายใจออกทิ้งสะโพกลงมาค่ะ มือนะคะตั้งฉากกับพื้นก่อนนะคะ ยังไม่ต้องผลักไปด้านหลังค่ะ วันนี้เราเน้นที่สะโพกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำ back bend นะคะ หรือว่าการทำโค้งหลังนั่นเองค่ะ จากนั้นวางข้อศอกขวาไว้ที่เข่าขวาค่ะ งอเข่าซ้าย พับเข่าซ้ายมานะคะ มือซ้ายจับไปที่เท้าซ้าย แล้วดึงเท้ามาที่สะโพกนะคะ โฮไว้ค่ะ option 1 ยืดตัวไว้ option 2 นะคะ ถ้าไหวเราเทสะโพกนะคะ ผลักสะโพกไปด้านหน้า แล้วทิ้งมันลงมาที่พื้นค่ะ ดูว่า option ไหนเหมาะกับเรานะคะ เจ็บเข่าก็ยืดตัวขึ้นมาค่ะ จากนั้นค่ะ ก้าวเท้ากลับไปด้านหลังนะคะ เตะเท้าสูงๆ แล้วโฮท่าไว้ เขย่งเท้าซ้ายไว้ค่ะ ตามองไปที่เท้าซ้าย 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆนะคะ แล้วค่อยๆลดเท้าลงมาค่ะ กดส้นเท้าลงไปนะคะ ยืดนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนค่ะ จากนั้นค่ะ เตะเท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ ส่งแรงหายใจเข้า หายใจออกก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าระหว่างมือ ปรับเข่าขวานะคะ ผลักเข่าขวาไปด้านหลัง แล้ว 1 ลมหายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ มือเท้าเอวไว้ก่อนนะคะ option ที่ 1 หายใจไว้ไม่กลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นมา หายใจออกค่ะ ทิ้งสะโพกลงมานะคะ ไหวไปที่ step ที่ 2 ค่ะ ยกมือขึ้นมาเหนือศีรษะนะคะ แล้วค้างท่าไว้ ไปแบบหัตถะนะคะ ทีละ5ลม5ลมนะคะ ต่อท่าค่ะ ไม่ไหวไม่ต้องไปต่อนะคะ ถ้าไหวพับเข่าขวามาค่ะ มือขวาจับเท้าขวาค่ะ จะยกลำตัวขึ้นก็ได้นะคะ หรือจะผลักสะโพกไปข้างหน้าแล้วทิ้งสะโพกลงมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้จะตึงกว่านะคะ ลองดูค่ะ บางทีเราเจ็บเข่าขวานะคะ อาจจะยืดตัวขึ้นมาค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำเวอร์ชันนี้ก็ได้นะคะ ถ้าร่างกายยังไม่พร้อม จากนั้นปล่อยค่ะ แล้วก้าวเท้ากลับไปด้านหลัง เตะเท้าขึ้นไปบนเพดานสูงๆค่ะ โฮไว้ 5 ลมหายใจ ลึกๆยาวๆนะคะ นับในใจค่ะ 10 วิก็ได้นะคะ แล้วลดเท้าลงมาค่ะ จากนั้นค่ะ ผลักสะโพกไปด้านหลัง ผลักหัวไหล่นะคะ แล้วโฮท่าค้างไว้ ทำครบ2ข้างแล้วนะคะ พักตรงนี้ยาวหน่อยค่ะ 5-10 ลมหายใจก่อนที่จะไปเซตต่อไปนะคะ แบบนี้ หรือเราจะคั่นระหว่างข้างขวากับข้างซ้ายก็ได้ค่ะ 5 ลมหายใจแบบนั้นนะคะ จากนั้นวางเข่าค่ะ แล้วผลักก้นไปด้านหลังค่ะ นั่งทับส้นเท้ามาที่ Child Pose นะคะ หรือว่าท่าเด็กนั่นเองค่ะ อยู่ในท่านี้สัก 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ หรือว่า 1-2 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ 5 ลมหายใจอาจจะไม่ได้เป็น standard สำหรับบางคนนะคะ เพราะบางคนถ้าเหนื่อยมากก็สามารถพักได้นานกว่า 5 ลมนะคะ ไปต่อค่ะ จากนั้นนะคะมาที่ท่านั่งค่ะ นั่งเหยียดขามาข้างหน้านะคะ แล้วจับข้อเท้านะคะ แล้วเหวี่ยงเข่าไปด้านข้างค่ะ วางเท้าขวาไว้บนตักซ้ายนะคะ แล้วนั่งขยับเข่าค่ะ ขยับขยับขยับนะ พร้อมแล้วเราค่อยเดินมือไปด้านหน้าค่ะ แล้วก้มศีรษะลงมานะคะ โฮท่าไว้นะคะ 5-10 ลมหายใจ หรือจะ 1 นาทีก็ได้ค่ะ ช่วงต้นเราอาจจะทำแบบหัตถะ ช่วงท้ายเราอาจจะค้างท่านานแบบหยินก็ได้นะคะ แบบนั้นนะคะ หรือจะฝึกแบบหัตถะตั้งแต่ต้นคลาสจนถึงท้ายคลาส อย่างละ 5 ลมหายใจต่อท่าแบบนั้นก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วแต่เรานะคะลอง adjust ให้เหมาะกับเวลาในการฝึกของเราค่ะ ครบแล้วนะคะ ค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ จากนั้นเดินเท้าซ้ายมาค่ะ ด้านในนะคะ แล้ววางเท้าขวาไว้บนเข่าซ้าย วางเข่าขวาไว้บนเท้าซ้ายนะคะ เป็น double pigeon แล้วเดินมือไปข้างหน้าใหม่ค่ะ มันจะตึงๆนิดนึงนะคะ สังเกตว่าเราจะไม่ได้ดึงเท้าขวานะคะ เข้ามาหาลำตัวมาก เราจะผลักออกไปด้านนอกค่ะ มันจะช่วยยืดนะคะ หรือว่าคลายสะโพกเราได้ดีมากๆเลย step 2ค่ะ ไหวก็งอข้อศอก แล้วก็ลดอกลงมา ก้มหน้าตามองไปที่พื้น หรือว่าเราจะหลับตาก็ได้นะคะ เวลาที่ต้องค้างท่านานๆ มันจะรู้สึกเบื่อ อยู่ที่บ้านก็อาจจะเปิดเพลงฟังนะคะ หรือคนที่ไม่ชอบเสียงเพลงมารบกวนในการฝึก เราก็หลับตาแล้วอยู่กับลมหายใจของตัวเราเองค่ะ จากนั้นเปลี่ยนมาเป็นด้านซ้ายบ้างค่ะ จับข้อเท้าซ้ายนะคะ แล้วเหวี่ยงไปด้านซ้าย ด้านขวา ซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ เหวี่ยงไปมาสักครู่หนึ่งนะคะ สักครึ่งนาทีนะคะ หรือว่า 10-20 ครั้งแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วค่อยวางไว้ที่ตักขวาค่ะ แล้วก็ขยับขยับขยับเข่านะคะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ให้ข้อต่อสะโพกซ้ายเนี่ยค่ะ เขาได้ปรับตัวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินมือไปด้านหน้าค่ะ เหยียดขาไว้นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วโฮไว้ก่อน ถ้ายังก้มตัวลงไปไม่ได้ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ option ที่1 option ที่2 option ที่3นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราฝึกมานานแล้ว เราจะมาที่ option ที่ 3 เลยก็ได้นะคะ แต่วิธีการที่ครูสาธิตนะคะ เป็นวิธีการฝึกแบบผู้เริ่มต้นนะคะ เราจะได้เข้าใจ step ตั้งแต่ step แรก step 2นะคะ พอเราฝึกจนชำนาญแล้วนะคะ ร่างกายเราเปิดแล้ว เราก็มาปุ๊บเข้าท่าปั๊บแบบนั้นก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นค่ะ double pigeon ค่ะ ดึงเท้าขวาเข้ามานะคะ วางเข่าซ้ายไว้บนเท้าขวา วางเท้าซ้ายไว้บนเข่าขวานะคะ มองตรงกลางมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีช่องว่าง จัดท่าจัดทางดีแล้วนะคะ ก็กลับมาอยู่กับลมหายใจแล้วก็โฮท่าค้างไว้ค่ะ นั่นแหละค่ะ จะเป็น option 1 option 2 option 3 ได้หมดเลยนะคะ ไม่ไหวอยู่ใน option ที่ทำให้เราอยู่ในอาสนะได้นานค่ะ ไม่บังคับร่างกาย ไม่ฝืนร่างกายนะคะ ครบแล้วก็กลับขึ้นมาค่ะ แล้วเหยียดขาไปข้างหน้านะคะ ขยับขยับขยับนะคะ คลายข้อต่อที่บริเวณหัวเข่านิดนึงค่ะ แล้วยืดขาสักครู่หนึ่งนะคะ 5-10 ลมหายใจ ก่อนที่เราจะไปท่าอื่นค่ะ การฝึกในวันนี้นะคะ จะช่วยทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ นั่นแหละค่ะ หายใจเข้ายืดหายใจออกค่ะ พับตัวลงมานะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจเทคนิคการพับลำตัวลงมานะคะ ว่าทำยังไงที่เราจะพับลำตัวได้อย่างสะดวก แล้วก็สบายร่างกายนะคะ ก็อาจจะกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆครูก็ได้นะคะ ว่าเทคนิคการพับตัวเป็นยังไงนะคะ จากนั้นค่ะ เดินมือกลับเข้ามาค่ะ แล้วไปนอนพักที่ท่าศพนะคะ ให้ทุกคนอยู่ในท่าศพ 3-5 นาทีนะคะ ในช่วงท้ายค่ะ แล้วการฝึกในวันนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจนะคะ เมื่อร่างกายนะคะ กลับมาหายใจเป็นปกติแล้วก็กลับขึ้นมานะคะ มานั่งในท่าสมาธิสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิ เพื่อปรับร่างกายสักครู่หนึ่งค่ะ ก่อนที่จะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันนะคะ จากนั้นก็ขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณที่เราได้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ Namaste.